สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับ ครับวันนี้ทางช่องเฮาครับมาทำกลางสายฝนนะครับ FC ทุกท่าน สิพา FC มาตามแนวทางตัวเลข ครับของคุณแม่แป้นนะครับ สำหรับคลิปแรกทางช่องเฮาเสนอไปนะครับ เป็นสายวิ่งและก็เลขความฝันของคุณแม่นะครับ คลิปแรกเสนอไปนะครับสายวิ่ง5กับ0นะครับ แล้วก็มื้อนี้ครับสิพา FC มาตามว่าคุณแม่สิประกบคู่ให้บ่ ครับสิไปเน้นไปทางใดนะครับ แม่สิตัดให้ไปนะครับ FC ทุกท่านมื้อนี้เตรียมแคปหน้าจอเตรียมสมุดปากกานะครับ เอาครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ ไปตามแนวทางตัวเลขของคุณแม่แป้นนำกันเลยครับ
สบายดีแม่
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
พา FC มาตามตัวเลขแนวทางกับแม่
ครับ
จ้า
โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ เป็นโค้งสุดท้ายเลยเนาะแม่มื้อนี้แม่นบ่
จ้าแม่ให้เทิงเน้นก็ให้มื้อนี้โลดเนาะ
ครับ
อ๋อ
แบบว่า
ปล่อยสุดใหญ่กับ
ชุดเต็มไปนำ
สุดเต็มสุดเน้นไว้โลด
แล้วก็เน้นไปพร้อม
อ่า
ครับ ถือว่าเป็นความโชคดีครับ FC เฮามื้อนี้แม่ใจดีครับ หลังจากคลิปแรกปล่อยไปแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเป็นเลข วิ่งแล้วก็เลขความฝันนะครับ
แม่น
อันนี้ครับเอาแม่ถือไว้นี่ครับเป็นคลิปแรก
นี่คลิปแรกเด้อจ้า
ครับคลิปแรกที่เสนอปล่อยไปเนาะครับ FC
อันนี้ โอ้เป็นต่องวดแม่นบ่นี่
ครับ ครับตั้งแต่ต้อง
จ้า
อ๋อคลิปต่องวดเนาะ
งวดนะครับ
เอาเลขวิ่งกับเลขฝันไปก่อนบัดนี้
ครับ แม่เฮาวิ่งไปที่5กับ0บนล่างนะครับ FC แล้วก็เลขความฝันของแม่ สองคู่ล่างนะครับสิมี52กับ02นี่ครับเป็นคลิปต่องวดเนาะ
จ้า
โดย
ครับเรามื้อนี้ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง FC นี่เป็นเลขความฝันเด้อครับสองคู่สุดท้ายนะครับ ครับ5202นี่เป็นคลิปแรกนะครับ ของคุณแม่แป้นเฮา แล้วก็สายวิ่งสายแล่นหากับศูนย์เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับแล้วมื้อนี้แม่ กับ FC ก็คอมเมนต์มาหลายเรียกร้องมาหลายว่า ปันไดน้อยแอดสิไปตามแนวทางตัวเลขของคุณแม่แป้นนะครับ เป็น ถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดเนาะแม่มื้อนี้เนาะ
จ้าแต่ว่าแม่ให้ สุดใหญ่สุดเน้นพร้อมเนาะ
ครับชุดเต็มแล้วก็ชุดตัดพร้อมเลยเน้นให้พร้อมเลย
สุดตัดเน้นให้พร้อม
สุดเต็มสุดเต็มกับสุดตัดคัดเน้น
แต่ว่าอัน ถือว่าถือกันแม่ก็บ่รู้เด้ออันตัวเลขนี่ก็ให้เป็นแนวทาง
ครับ เป็นแนวทางเนาะครับ
ก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะแม่เนาะ
มันมาตามสูตรแม่ก็เฮ็ดไปตามสูตร
แม่น
แต่ว่าเลขวิ่งเฮาบ่เคยผ่านนี่แหละแม่
แม่นอยู่เลขวิ่งก็
ครับงวดที่แล้วก็แตกบนล่างได้แม่
แม่น
บนล่างเลยนะครับ FC
ถ้าเพิ่นเขาเพิ่นสิเขายาวอยู่ดอก
ครับนั่นคุณแม่เฮาย้ำว่าถ้าเขาก็คือเขาเหย้านะครับเอาแม่ขอบคุณหลายๆแม่
เลขวิ่ง
แล้วบาดนี้ที่แม่ FC ก็ว่า เลขวิ่งแม่นี่ กาไก่ FC ก็รู้แล้วว่ามันเข้าบนล่างเนาะแม่
จ้า
แล้วงวดนี้แม่สิวิ่งวิ่งวิ่งสองตัวนี่แม่เน้นบ่
แม่ เน้นศูนย์นั่นล่ะ
เน้นศูนย์
คันเน้นก็คือเน้นศูนย์แม่นบ่แม่
แม่น
โอ้
อัน
บ่อันเพราะว่า FC ว่า ยังเป็นเน้นศูนย์ตัวเก่าเนาะแม่เนาะ
เน้นศูนย์ตัวเก่า
ครับเอาเน้นศูนย์ตัวเก่าครับ
วงกลมศูนย์
เดี๋ยวเด้อครับ FC คุยกับคุณแม่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกจังหน่อย
อืม
ครับทางแอดสิโซ่ตัวเลขให้เบิ่งนะครับ
อืม
ตอนนี้คุยกับแม่ก่อนที่ไปที่มานะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอว่าเป็นก็เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ มื้อนี้คุณแม่สิปล่อยทั้งชุดเต็มแล้วก็
สุด
สุดเน้น
ชุดตัด
ตัดคัดเน้นเนาะ
สุดตัดคัดเน้นให้พร้อม
แม่น
เป็นโค้งสุดท้ายไปเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่
ครับแนวทางตัวเลขของแม่นี่ ตามผมเช็คเบื้องนี่ ก็สิมีอยู่
20บ่
20บอกคุณแม่เดี๋ยวเด้อให้ทางแอดเช็คเบิ่งก่อนเด้อ FC ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 คู่ ทั้งหมดครับ เป็นชุดเต็มใน20 คู่ครับ FC แล้วก็คุณแม่เฮาก็เน้นให้แล้วมื้อนี้เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนว่าแม่เฮาสิเน้นให้ตัวใด นะครับ เตรียมแคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นชุดเต็มแล้วก็เป็นชุดตัดคัดเน้นให้พร้อม แม่ว่าเอาโค้งสุดท้ายไปพร้อมเลยว่าซั่นจ้ะ
เที่ยฝันนะคะถ้ามันฝันดี
ครับ
อ่า
ให้ได้
ฝันดีก็ให้มีตัวเน้นอีก
ครับให้ได้ FC ได้
อ่า อ่า ได้ไปจับ
ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะแม่เนาะ
ได้ไปจับไว้
ครับ แต่ว่าเลขความฝันแม่นี่ ที่แม่เขาฝันนี่ครับ FC ที่แม่ลงคลิปแรกไปนี่02นี่20นี่ ถือว่าส้นหลายสำนักอยู่ที่แม่ กับ52นี่
แม่
2552 นี่
ก็บ่รู้เด้อจะว่าของต้นของไผเนาะ
เออ เพราะว่าแม่นี่เพราะว่าแม่ปล่อยไปตั้งแต่คลิปต่องวดเลยครับนี่
อ่า
นี่ครับ FC ครับ
ต่องวดแม่ให้เป็นเลขวิ่งกับเลขความฝันเนาะ
อ่า
ครับ
จักของผู้ใดแม่ก็บ่รู้จักเพราะว่ามันก็เป็นเลขของแม่เฮ็ดมาเนาะ
นี่ครับ โซ่ด้านนะครับ
เลขสูตรของแม่
สูตรละการนี่เป็นเลขความฝันนะครับ5202ถือว่าไปส้นสำนักดังอยู่แม่
อ่า อืม
เลขความฝันนี่ แม่ฝันว่าไงก่อนเหรอผมก็ลืมในมือนั่น
โอ้ยฝันว่าแม่การเอาลูกเนาะเอาเด็กน้อยมาให้
โอ้ครับครับเนาะเนาะ
เพราะว่าอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็เอาผ้า ขนหนูเราเคียนเลยมาเอายายเอาไปแน่ว่าซั่น
ครับ
อืม
ยายก็เลยอุ้มเอา
อืมครับ
แต่ว่ายายฝันนั่นเด็กน้อยมันบ่เป็นหนึ่งจักเที่ยมันเป็นแต่
ก็
เป็นสอง
สอง
เลยแปลเป็น 5202เนาะ
ก็เลยแปะ
ครับเอา
คิดว่าเลขเจ้าของ
โอ
ค้รับ
มาจังซั่นล่ะก็เลยแปลจังซั่นล่ะ
เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับทั้ง FC เตรียมเด้อครับ เตรียมสมุดปากกาเด้อคุณแม่ ที่ผู้ใดบ่มักชุดเต็มกะ
อืม
เอาตัวเน้นๆของคุณแม่ไปเลยเนาะสาวเล่าวเนาะ
เอาตัววงกลมโดยเอาตัววงกลมของแม่ไปซื้อเลยเนาะ
เอาครับเสียให้แม่โซ่นะครับ ตัวเลขแนวทาง
เด้อค่ะเบิ่งเอาว่าถ้าตัวใดมักก็จั่งเลือกเอาก็ได้
อ้าว แม่นมักตัวใดคู่
ครับ
มักตัวใด
ใดก็จั่งจัดเนาะถ้าเราบ่มักเราก็ปล่อยผ่าน
อันนี้มันก็เป็นแนวทางแม่ก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
ตัวเลขแม่นตัวเลขแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ
อา
สิให้มันเข้าทุกงวดเดียวก็ดัง
อืม
สิดังหลาย
เอาครับ FC นะครับเอาฟังให้สาวเล่าวทวนตัวเลขให้ FC เขาฟังเอาตัวเลข เริ่มจากที่แรกเลย
แม่น เอาตัวเลขแนวทางของแม่แปนเนาะแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเด้อแม่แปนก็สิวิ่งให้เฮาบนล่างเนาะ5กับ0ฝันเน้นไปที่0เนาะวงกลมไป0แล้วก็ชุดเต็มเนาะแม่แปนก็จะประกบคู่ให้เฮาสาวคู่เนาะก็เป็น20คู่นั่นแหละ
ครับ
ก็จะมี37 4 34เนาะแล้วก็38 31แล้วก็04 01แล้วก็74 71เนาะ78 84เอ้ย48เนาะแล้วก็41 18แล้วก็35 30 08 07 75แล้วก็45เนาะแล้วก็15 85
ครับในตัวเลข20คู่นี่นะครับ FC แม่เฮาวงกลมไปที่35 30 15 85 4คู่เน้นๆนะครับ
วง แมน
ย้ำว่าเป็นบนล่างเนาะคุณแม่เนาะ
บนล่าง
จ้า
ครับย้ำว่าเป็นบนล่างนะครับ FC เอาย้ำอีกรอบนึงสำหรับคุณแม่คุณพ่อที่แคปหน้าจอว่าเป็นครับผมสิให้คุณพ่อคุณแม่ เขียนเอา เฉพาะ ที่แม่เน้น4คู่แขนๆนั่นก็คือ35
30
30
15
15แล้วก็85นะครับ
แม่น
แล้วก็ FC ท่านใดสิครับที่มักที่ชอบแล้วก็คอมเมนต์มาขอชุดเต็มของแม่ครับอยู่น้ำกันแล้วครับมื้อนี้ มีชุดเต็มแล้วก็ชุดตัดให้พร้อมนะครับแนวทางตัวเลขทั้งเบิดมี20โต20คู่20หางนะครับ แล้วก็มื้อนี้คุณแม่เฮาวงกลมไปที่35 30 15 85ครับเอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC
แต่ว่า 330นี่ให้กลับเป็น03นำแหน่เด้อ
โอ้ 30นี่ให้กลับเนาะ
โอ้ เอาครับเนี่ยแม่เขาบอกเลยเด้อครับ30นี่ให้กลับน้ำแน่ให้เป็น 03เนาะแม่
03
ย้ำว่าเป็นบนล่างเลยเนาะแม่เนาะ
3003
จ้า
4คู่ที่แม่เน้นนี่ย้ำว่าเป็นบนล่างแต่30 FC ฟังคักๆแม่ว่าให้กลับเป็น03น้ำแน่ เพียมันหลอดมากเนาะแม่เนาะ
จ้า
นั่นครับชัดเจนนะครับ FC เฮาครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับตัวเลขแนวทางครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดแม่นบ่แม่
จ้า
แล้วก็มื้อนี้ได้ชุดเต็มไปนํ
แม่น
ได้ชุดตัดไปนํ
เอาเที่ยเดียวแล้วเลย
เอาเทื่อเดียวแล้วเลย
เพราะว่าถ้าไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับอย่าลืมเด้อครับ FC คลิปแรกเลขความฝันคุณแม่ครับ มี5202เนาะแม่เนาะ
จ้า
5202เด้อครับ FC อย่าลืมเด้อ ครับ เนี่ยเลขความฝันครับของคุณแม่เฮา5202ครับ ครับเลขความฝันแม่เฮาคลิปแรกที่ปล่อยไป5202ครับ
นั่นล่ะก็บ่รู้จักว่าสิออกตัวใดก็ไปพิจารณาเบิ่งเอาเป็น
นะครับ
แม่น
ครับ
แนวทาง
ครับ
ถ้าเราบ่มักโตที่แม่วงกลมเนาะเราก็สามารถ
อา
เลือกเอาเนาะเลือกหยิบจับสลากกินแบ่งอันชุดเต็มเนาะ
อืม
แม่นครับอยู่ในชุดเต็มครับ
มันก็มีหลายคู่อยู่เรามักคู่ใดเราก็หยิบจับสลากกินแบ่งเอาคู่นั้น
ทั้งเบิดชุดเต็มของแม่เฮา20คู่ FC แต่ว่าแม่เฮาเน้นไปที่35
แม่น
30 1585 แต่เฉพาะ30แม่คุณว่าให้กลับนำแน่เด้อ FC ครับ03นะครับ บนล่างเลยเนาะแม่เนาะแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
แม่นบนล่าง
ครับแนวทางบนล่างเลยเนาะแม่ครับ เอาครับตัวเลขแนวทางบางไว้ FC คือสิแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเอาสุดท้ายนี่ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณคุณแม่เด้อครับที่แบ่งปันแนวทางครับให้ FC ทางช่องเฮา
จ้า ขอให้ FC ให้ถูกเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้า
ขอให้
ครับ
อา
ถูกยกซองไปเลยเนาะแม่
เออให้ยกช่องไว้โลด
ครับ
บนล่างเต็มๆเนาะ
อา
เอาครับให้มันๆปังๆเนาะแม่เนาะ
แม่น
งวดประจำวันที่ 16 สิงหานี่เนาะแม่เนาะ
ปังๆไปเลย จ้า
ครับ ตัวเลขแนวทางก็แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายนี่ก็ขอกราบขอบคุณของคุณแม่เด้อครับเด้อครับ
จ้าขอให้ FC ถูกหวย
สวัสดีครับ
ขอบใจหลายๆเด้อแม่ที่เป็นสะพานบุญที่เอาตัวเลขแนวทางมาฝาก
รวยเงินหลายๆจ้า จ้า
FC ทุกทางช่องเรา
จ้า
ขอบใจหลายๆ
จ้า
สบายดี
มันๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ เอาครับ FC นะครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของคุณแม่แป่นนะครับมื้อนี้
อันนี้ เขียนลงไปหารับจ้าง มาแล้วนั่น
ถือว่าเป็นความโชคดีเลยนะครับ
เออของไหน
ได้ทั้งชุดเต็มทั้งชุดตัดนะครับเหลือ4คู่แขนๆนะครับ FC ครับ
อืมอืมซอยไป
ทางแอดกระโชว์ตัวเลขให้ FC เบิ่งแล้วเหลือ4คู่แขนครับย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อครับ FC
อืมทางไฟเขาดีเลยนะเขาจะมี
ครับ แนวทางตัวเลขสายวิ่งคุณแม่วิ่งไป5กับ0นะครับ5กับ
ไป อืมอันนี้มีสาม
0 แต่ว่าแม่เฮาหนักไปที่0นะครับ FC ครับ FC มีตัวเลขอยู่แล้วมักชอบอยู่แล้ว
อ่า
ลองเอาสายวิ่งคุณแม่ไปใส่เบิ่งนะครับ5กับ0เพราะว่าสายวิ่งของแม่บ่เคยหลุดนะครับ งวดที่แล้วบนล่างเลยนะครับกับบนล่างเลยนะครับ มาเมื่อกี้นี้นะครับ ครับเอาสุดท้ายนี้นะครับขอให้ FC ทุกท่านสุขๆมันๆร่ำรวย อยู่ดีมีแห้งครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ